อ่าก็สวัสดีทุกคนที่หลงกลับเข้ามาเนาะวันนี้ก็เป็นเทปเร่งด่วน เรียกว่าแซงคิวเพื่อนมาสอนก่อน เพราะว่าเทปหนึ่งที่อัพไปมันมีการใช้เครื่องมือที่ไม่ได้สอนอยู่สามชิ้นนะ เราก็จะมาสอนในเครื่องมือเหล่านั้นในเทปนี้ เทปนี้จะไม่ได้ละเอียดเหมือนเทปก่อน ไม่มีการทำแลบไม่มีการพูดคุยเนาะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเป็นการแก้ข้อผิดพลาดในเทปแรกเฉยๆที่จะสอนในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามเครื่องมือ หนึ่ง ก็คือ Symmetry Symmetry ก็คือที่กดไปเมื่อกี้อยู่ข้างบน ปกติมันจะปิดไว้ เราสามารถเปิดได้เป็น x เป็น y เป็น z สามอย่าง ถามว่ามันมีไว้ทำอะไร สมมุติว่าผมมีโมเดลสี่เหลี่ยมตัวนี้เนาะมีเหยียบไปทางซ้าย เอ้ยเหยียบขวาไปทางขวา เราต้องการเหยียบทางซ้ายเนี่ย เราทำอย่างนี้ถูกไหม ทีเนี้ยเห็นแล้วมันไม่สมมาตรกัน มันไม่เท่ากันเลยด้วยซ้ำเครื่องมือ Symmetry จะมาช่วย เรากดตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น Object X ทีเนี้ยถ้าผมเลือกขวาซ้ายไปด้วย เลือกซ้ายขวาไปด้วย มันจะไปด้วยกัน มันก็จะสมมาตรกันทำรูปทรงสวยๆได้ แล้วก็ถ้าผมเลือกเป็น Object Y เลือกบนล่างไปด้วย เลือกล่างบนไปด้วย ก็จะทำให้เส้นที่มันเท่ากันขยับไปด้วยกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือ Object Z ก็คือถ้าเลือกด้านหน้าของโมเดลด้านหลังไปด้วย อันนี้จะเป็นการขยับในแนวลึก ถามว่ามีไว้ทำอะไร ก็ใน Time Lapse อันที่แล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าผมจะใช้ทำพวกแขน อะไรที่มันเท่ากันอยู่แล้วอะที่ในรูปทรงที่เราต้องการ อย่างแขนตัวละครอะสองข้างถ้าตัวละครไม่ได้แขนแบบพิการหรืออะไรเงี้ย เราก็อยากให้มันเท่ากัน เราก็จะใช้ Symmetry ในการช่วยให้แบบมันเท่ากัน ส่วนใหญ่จะใช้เป็น Object X เนาะ เพราะว่าเราจะทำโมเดลโดยซ้ายขวา แล้วก็หน้าหลังส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้ว แบบอย่างหลังคนอะไรเงี้ย มันก็จะยุบนูนอะไรไม่เท่ากัน แต่ส่วนแขนอะไรเงี้ยเราอยากให้มันเหมือนกันอะเราก็ใช้ Symmetry ดีกว่า ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เห็นไหมซ้ายขวาเท่ากัน ต่อมา อันนี้เรามาเจงทิ้งกัน ในเทปที่แล้วเนี่ยมันจะมีการใช้ mirror กับ merge ถามว่า mirror กับ merge คืออะไร เริ่มจาก merge ก่อนเนาะ อย่างที่เห็นว่าโมเดลเนี่ยมันที่ผมเอามาให้ดูมันไม่ได้สวยเนาะ มันทุเรศมากเลยแหละ มีทั้งรูทั้งอะไร ก็จะมาสอนวิธีซ่อมแบบง่ายๆก่อน สมมติเรามีรูอย่างเงี้ย เราอยากให้มันเย็บติดกันเนี่ยนะ อันนี้มันติดกันอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้ด้านมีสองจุดทำยังไง เราก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า merge วิธีใช้เราเลือกเป็น vertex ก็ได้ เหยียบจุดให้มันใกล้ๆกันนิดนึง นี่ไหมมันใกล้กันละสองจุด กด shift นะ กด shift ปุ๊บ ทีเนี้ยเราเลือกสองจุด ให้เรากดตัวนี้ นี่ เห็นไหม มันคือเครื่องมือที่เรียกว่า merge พอเรากดจึ๊บ มันก็จะเย็บเห็นไหมเมื่อกี้จากที่มันเป็นสองจุด มันก็รวมกันเป็นจุดเดียว ทีนี้เราก็เย็บด้วยกัน โมเดลเราก็จะไม่มีรูแหละ เราก็จะเย็บเข้ากันปึ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแผ่นเดียวกันแหละ จากเมื่อกี้มีรูอย่างนี้เนาะ แต่ว่า ถ้าจุดมันเล็กน้อยอย่างเงี้ยใช้วิธีนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยโมเดลเนี้ย มันวิ่งเส้นเห็นไหมวิ่งไปจุดมันวิ่ง ปึ๊บไอจุดที่เราเย็บไปเนี่ยอ่ามันติดมันทำให้เส้นวิ่งต่อไม่ได้ถามว่าเส้นวิ่งต่อไม่ได้ส่งผลต่ออะไร มันจะ symmetry ไม่ได้แต่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันเท่ากันเท่ากัน แต่พอตรงจุดนี้อ่ะมันไม่เท่ากันแหละมันก็จะ symmetry ไม่ติดแล้วแทนที่มันจะเลือกอย่างนี้ให้มันก็เลือกไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยมีสี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ฝั่งนี้กับมีหนึ่ง สอง สาม มันก็เลยไปด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น merge จุดเนี่ยมันเอาไว้ซ่อมแค่แบบโมเดลเป็นรูในจุดเล็กๆอย่างตรงนี้เห็นไหม ผมอยากให้ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้เราก็ merge ได้ ปึ๊บ โอเคผมลืมปิด symmetry ขออภัย แล้วก็หนึ่ง สอง ปึ๊บอ่ะทีเนี้ยมันก็จะเหมือนเย็บเส้นเดียวกันแหละ โมเดลมันก็จะเป็นเส้น ที่คล้ายๆกัน มันก็เห็นไหมมันก็ใกล้กันเหมือนเดิมแหละจากตรงนี้ ทีเนี้ย มันก็ยังไม่เท่ากันอยู่ดีเห็นไหมตรงนี้มีห้าจุดตรงนี้มีสี่ต่อให้คุณเปิด symmetry ไปมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะนั้นก็จะสอนเครื่องมือไม้ตายแล้วกัน ในเมื่อโมเดลทางขวาเรามันแบบ perfect มากเลยแต่ทางซ้ายเรามันทุเรศทุลัง วิธีแก้ ปิด symmetry ก่อนเนาะ เราก็เลือก face คลิกขวาค้างเลือก face ลากคุมข้างที่เราไม่เอาแล้วก็ลบทิ้งเลย เก็บข้างที่เราเอาไว้ครึ่งที่เราเอาอยู่ เราก็จะได้ครึ่งส่วนที่เราอยากได้แต่เป็นโบโบ พอเสร็จปุ๊บให้เราเลือกตัวนี้ จะอยู่บนแถบเครื่องมือนี่แหละอันนี้ คือ mirror mirror ก็แปลตรงตัวก็คือกระจกถ้าเราเลือกขวาซ้ายก็จะโผล่มาด้วยในมุมของทิศตรงข้ามกัน สมมติผมกดปุ๊บนะทีนี้เราก็จะได้ รูปทรงที่ เหมือนที่เราอยากได้เลยนะเส้นสวยเราก็จะสามารถใช้ symmetry ได้ทุกจุดเลย เราก็ดัดโมเดลใหม่ได้แหละ ทีนี้เมื่อกี้มันคือการใช้ก๊อปขวาไปซ้ายใช่ไหมทีนี้ถ้าเราอยากซ้ายไปขวามันก็ทำได้เหมือนกัน จึ๊บเราลงทิ้งเลยปุ๊บ เราได้ครึ่งที่กวงเนาะถ้าเรากด mirror ไปเลยมันจะหายไปเพราะว่าเมื่อกี้เราก๊อปขวาไปซ้ายมันคือตรง direction ตรงนี้เนาะมันคือการทำบวกไปลบให้เราเลือก ลบแทนลบไปบวกนี่มันก็จะได้ มันก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งอันนี้คือวิธีแก้โมเดล สามชิ้นที่ไม่ได้สอนไปในเทปที่แล้วเนาะ symmetry การขยับสองฝั่งเท่ากัน merge จุดคือการ รวมจุดที่แหว่ง ให้เข้าไปอยู่ด้วยกัน ปึ๊บ นี่ ถึงมันจะไม่ได้ทำงานดีที่สุดหรอก แต่ว่ามันก็แก้โมเดลตามสถานการณ์ได้ ถ้าแก้ไม่ไหวก็เหมือนที่สอนเมื่อกี้เนาะ มันก็คือเครื่องมือไม้ตายของเรา ก็คือการ mirror ลบครึ่งที่ไม่ใช้ทิ้ง แล้วก็ mirror ครึ่งที่จะใช้ออกมา ปึ๊บ แล้วเราก็ถ้าสมมติเป็นงี้เราก็อย่าลืมเลือกแกนให้ถูก นี่เสร็จแล้ว นี่ผมแหว่งไว้ เนี่ยเพื่อที่จะมาให้ดูว่าเออ มัน merge ได้นะ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็รวมกัน เราก็จะได้โมเดลที่อ่ะถึงเส้นมันจะไม่ได้สวยมาก แต่มันก็พอที่จะเอาไปทำอะไรต่อได้ อันนี้ก็คือสามเครื่องมือที่สอนไปใน เอ้ยที่ไม่ได้สอนไปในเทปที่แล้วนะ ก็เทปเฉพาะกิจอันนี้ก็ใครเข้ามาดูก็ขอบคุณมาก แล้วก็ถ้าชอบก็กด sub มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ ไว้เจอกันเทปหน้าครับ ขอบคุณครับ